อันนี้ก็ มาเป็นความรู้นะครับนะรถเฮียก็เจ้า Dream คันนี้นะครับก็ไปทริปใหญ่มาเนาะแล้วไอ้คันเนี้ยมันออกทริปหลายรอบไปแล้วมากๆนะครับชุดคลัตช์มันไม่ไหวนะครับช่วงหลังๆมันจะลื่นเยอะ นะแล้วก็จะไปทริปใหญ่คราวนี้ที่เพชรบูรณ์นะครับก็จะลื่นเยอะนะครับในช่วงท้ายเกียร์นะเฮียก็เลยจับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์พอเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เสร็จนะครับบางคนไม่ได้สังเกตก็สักแต่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็ประกอบเฮ้ยทำไมยังลื่นอยู่วะนะอันนี้เฮียก็เจอกับตัวเหมือนกันเห็นป่ะเห็นแผ่นคลัตช์แผ่นสุดท้ายข้างล่างไหมที่มันเป็นเหล็กอะนะครับมันไม่สนิทนะมันไม่สนิทแล้วทีเนี้ยเราต้องดูว่ามันเป็นกับแผ่นคลัตช์หรือไอตัวกดคลัตช์ชามหน้าเนี่ยมันโกง นะครับที่มันลื่นนะครับแต่ผลสุดท้ายเปล่าหรอกแผ่นคลัตช์นะครับทั้งที่เฮียเบิกมาเหมือนกันนะครับเบิกใหม่มามือหนึ่งจากร้านเลยนะครับเนี่ยเนื่องจากการอะไรเนื่องจากการขนส่งนะโยนทงโยนทับบางทีมันไม่ได้มากล่องมากับแพ็คใช่ป่ะเราก็ซื้อเหมามาเยอะเหมือนกันนะแต่บางทีอ่ะเนาะมันก็ไม่ได้อยู่ในแพ็คหรือถึงอยู่ในแพ็คมันไม่ได้อยู่ในกล่องไงเข้าใจป่ะเขาจับโยนมั่งอะไรทับมั่งเนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าใครไปประกอบแล้วโดยที่ไม่ดูนะก็ลื่นอีกแน่นอนนะไอ้น้องชายแผ่นนี้แผ่นใหม่นะสรุปแล้วอ่ะเฮียเอาแผ่นคลัตช์ตัวเก่าเนี่ย มาวางก็สนิทเหมือนเดิมเท่ากับไอตัวกดชามคลัตช์ไม่โก่งนะครับมันเป็นกับที่แผ่นคลัตช์เองนะเปลี่ยนแล้วควรเลือกดูด้วยควรมองสังเกตดูด้วยว่าแผ่นคลัตช์มันวางสนิทไหมมันต้องวางสนิทแบบนี้นะครับมันไม่สามารถที่มันจะโก่งแบบนี้ถึงเรากดไปแล้วมันสนิทมันก็ใช้ไม่ได้นะครับมันวางแล้วต้องสนิทแบบนี้มันต้องสนิทนะห้ามโก่ง เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคแนวทางสำหรับอาการที่บอกว่าใส่เกียร์ระดับนะครับใส่เกียร์ระดับมันเป็นเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับคือ JD คลัตช์ก้อนหน้านี่แหละครับมันสึกหรอหมดอายุตามสภาพของมันอันนี้ลูกค้าเขาขี่มานะครับเขาเร่งเครื่องมาหึงเลยนะกดเกียร์ทีหน้าแทบลอยแม่งขี่มาได้ไงก็ไม่รู้ก็เลยดูให้มันหน่อยนะครับก็เฮียก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นชุดคลัตช์ก้อนหน้าแหละเดี๋ยวเราต้องเช็คดูนะครับมันสึกเยอะนะครับแต่ถ้าใครจะซื้อตรงรุ่นก็แล้วแต่ตามใจนะครับก็จะอาจงบจากประมาณ 3-4 พันนะครับต้องซื้อคลัตช์ก้อนหน้าด้วยซื้อสปริงด้วยซื้ออะไรด้วยนะครับแต่มาอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของค่ายป้ายแดงนะครับคือค่ายไฮสปีดนะครับตรงนี้มาครบชุดเลยมาถึงเราถอดชุดเก่าออกใส่ชุดใหม่เข้าไปแทนนะครับใช้ดีเหมือนกันชุดนี้นะครับเฮียขายมา10กว่าชุดแล้วนะครับก็แนะนำลูกค้ามานะครับก็ลองใช้ดูนะครับก็ยกใส่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรใดทั้งสิ้นนะครับนะสำหรับรถซิ่งใส่ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับก็โอเคอยู่นะ5กง59ก็อยู่สบายเลยนะแล้วก็รถเดิมใส่ได้ไหมก็ยิ่งดีเลยน้องชายนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงบประหยัดที่ของค่ายไฮสปีดก็ทำมาใช้ดีนะครับเพราะเฮียก็จะจับใส่ให้รถลูกค้าคันนี้เหมือนกันนะครับก็ยกชุดเก่าออกหนึ่งอย่างงบประหยัดอันเนี้ยมันตกราคาแล้วพันนิดๆเองน้องชายนะอ่ะประมาณนี้ใช้ดีลองดูถ้าของใครพังลองเปลี่ยนยกชุดนี้ดูเอาเรื่อง มาตัวนี้อีกนะครับของลูกค้านะครับ ตัวนี้ของ standard เดิมติดรถนะครับ มันหวานนะครับ มันหวานก็คือมันรูดนะครับ ก็อันนี้ก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น M13 นะครับ เกลียว 1.5 ของเดิมจะเป็น M12 M เนี่ยก็คือยังไง M12 ไม่ใช่หัวเป็นเบอร์ 12 นะไม่ใช่ที่ M เป็นเบอร์ 12 คือเขาจะนับที่เกลียวนะครับ หัวก็จะเป็นเบอร์ 17 เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น M13 เกลียว 1.5 นะครับ เกลียวมันจะหยาบกว่าหน่อยนึงนะประมาณนี้เห็นไหมเอ่ยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็น 17 เหมือนเดิมนะครับ มันพัฒนาไปไกลแล้วสมัยก่อนนะเราต้องหาเกลียวใหญ่เกลียวใหญ่ไม่พอตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ 17 18 19 20ไอ้เหี้ยหัวเบลเลอร์เลยนะครับตอนนี้ก็ยังหัวเหมือนเดิมใช้เบอร์ 17 เหมือนเดิมแต่แค่เกลียวเรามันโตขึ้น เรามีตัวตัดเกลียวนะครับ ก็ถ้าตรงนี้เป็น 13 เราก็ต้องใช้ 13.5 นะครับเกลียวนะครับ M13 จุดเกลียว 1.5 นะครับเราก็หมุนเข้าไปเลยหมุนง่ายมาก เพราะว่ามันใกล้สูสีกันนะครับหวานนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอาสว่านแยงเลยเอาตัวตัดเกลียวหมุนเลยนะครับ หมุนนิดเดียวแล้วเข้า แล้วก็เอาลมเป่าออกล้างนิดหน่อย โอ้ใช้ได้ใช้ดีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับกับน็อตมันจะมี 3 เบอร์ทั้ง standard เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 นะน้องชาย แล้วเป็นแม่เหล็กแรงดันสูงด้วยดูดตึบ เห็นไหม ขจัดพวกเศษเครื่องอะไรเครื่องต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลย แจ๋ว